มีเจ้าภาพร่วมกัน เพราะเหตุผลว่าการทอดกฐินได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นในแต่ละวัด ทุกๆคนได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน เพราะการถวายผ้ากฐิน และถวายบริขารกฐินนี้ มีอานิสงส์ใหญ่มีองค์ มีอานิสงส์มาก ผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนา เมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บวชกับพระพุทธเจ้า เวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสว่า โออัญเชิญลงพระพุทธพรหมจรรย์ ผู้ที่เคยถวายผ้ากฐินนั้น ย่อมมีผ้าหนึ่งชุด มีบาตรหนึ่งชุด เป็นบริขารประจำตัว เพราะอานิสงส์การได้ถวายผ้ากฐิน บางท่านท่านอาจจะท่านบวช แต่พอไปหาลูกสาวก็ไม่ได้ พอไปก็นอนตัวจนตาย การทอดกฐินนี้ สรุปเป็นทั้งพระธรรมพระวินัย ด้วยเหตุผลนี้ จึงให้สัตว์กฐินสามัคคี เพื่อจะได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันทุกๆคน ทอดกฐินปีนี้ ฝ่ายสงฆ์ปีนี้ หลวงพ่อท่านเมตตาให้ท่านองค์หลวงพ่อการวรธรรมโม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ฝ่ายคฤหัสถ์ก็ให้คุณโยมพรทิพย์คล้ายชม ในอำเภอตรอน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในการทอดกฐินของวัดป่าปทีปาราม วัดป่าปทีปารามนี้ เริ่มสร้างมาร่วมๆสี่สิบปี โดยท่านองค์อาจารย์ประทีปมีทอง เป็นผู้ที่ถวายที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่สงบวิเวก อยู่ฝั่งแม่น้ำน่าน ตรงกับบ้านแก่ง สถานที่แห่งนี้เป็นที่สงบวิเวก ปลูกป่าที่
ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นเสนาสนะป่าที่เหมาะสมกับการเจริญวิปัสสนา มีท่านพระอาจารย์ดีหงคุรุธัมโม เป็นเจ้าอาวาสประธานสงฆ์ ท่านอาจารย์ดีหงก็เป็นชาวไต้หวัน ท่านเป็นผู้ที่มีศรัทธามาก ท่านบวชในนิกายมหายานเนี่ยห้าปี และมาบวชกับเราในเมืองไทยอีกสามสิบปี ท่านเป็นผู้ที่ตั้งมั่นหนักแน่นในพระธรรมพระวินัย ถ้าเราสังเกตดีๆ หลายคนเคยสังเกตท่านอาจารย์ไหม อาจารย์จะมีจุดที่อยู่บนหัวเนี่ย อาตมาเคยถามท่านอาจารย์ว่าอาจารย์ เขาจุดทำไม เขาจี้ทำไม อาจารย์ท่านบอกว่าเขาเอาธูปจี้ที่หัวนี่ จี้แล้วมันจะออกไหมจะหายไหม อาจารย์บอกไม่หาย เพื่อให้เน้นมั่นใจว่าเราจะไม่สึก หนักแน่น ท่านข้ามน้ำข้ามทะเลมาประพฤติปฏิบัติด้วยความหนักแน่น จึงเป็นเสาหลักให้เราชาวบ้านแก่งจนถึงทุกวันนี้ วัดนี้ที่ได้ทอดกฐินเพราะ